ลูกค้าพบปัญหา ชักโครกกดไม่ลงนะครับลูกค้ามีท่ออยู่สองฝั่ง นี้เป็นของชั้นสอง นี่เป็นของชั้นสาม ตันทั้งเส้น ถ้าเจาะตรงนี้คือน้ำท่วมบ้าน Block Drain หัวแรกที่เราจะเลือกใช้นะ เราจะเลือกใช้หัวรถจะท่อเป็นท่อสี่นิ้วนะครับ อ่าถึงจุดตันละ ลงในสามสองหนึ่ง เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงฟู่เลยใช่ไหมตอนนี้ได้ยินแล้ว มันเหมือนมันมีอะไรกองอยู่ที่พื้นหรือท่อไม่ได้ระดับ ส่วนใหญ่จะเป็นนี่ wet wash ผ้าทิชชู่เปียก เราจะใช้โรตารี่นะครับ ล้างเส้นท่ออะไรที่มันจะอยู่ในท่อมันก็จะออกไปหมดเลยครับ ติดไหมกูติดไหม นู่น เจอแล้ว ท่อลงสองเส้นนะครับ แยกกันต่างหาก